สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูสวนยาสูบนะคะ สวนยาสูบจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ไร่ยาสูบสวยๆงามๆนะคะ อันนี้ มีการ เด็ดยอดแล้วค่ะ พื้นที่ก็ประมาณ 3 ไร่นะคะ ตรงนี้นะคะ แน่น ได้ค่ะ สวนยาสูบ ในแปลงข้างที่จะเห็นต่อไปก็จะเป็น สวน ถั่วเขียวนะคะ ที่เขามาปลูกค่ะ ต้นยาสูบ ก็เอาไว้ประมาณ 11-12 ใบนะคะ จังหวัดไหนปลูกยาสูบบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ นี้ยาสูบพันธุ์อีดำค่ะ